มื้อนี้ต้มเส้นกินตอนเที่ยงจ้า สิพากันกินต้มเส้น ถ้าแซ่บบ่พี่น้อง จ้าหามากินนำกันเด้อต้มกันเด้อ ต้มอีกจักพักกัน ต้มให้ไก่มันเปื่อยกันจ้า
โอ้ยแอนมึงอยากลงวิดีโอน้ำขอให้พอ
กินมาเมื่อ
ไอเอ็มไอเดียวเอิ้นผู้
เอาลูก
ที่สองอันนี้ลูกที่สอง
พี่น้องมากินต้มเส้นนะเร็วนี่ต้มเส้นจ้ามื้อนี่
สองสามมัน
พ่อเอิ้นเพิ่นมากินต้มเส้นนะ
เอามาเด้อพี่น้องกินต้มเตียนมื้อนี่ ต้มเตียนแล้วสวยมื้อนี่
เอาอีกหลายเอาน้ำ
มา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 โอ้หมอบักใหญ่เลย
เอาเพื่อนเอาน้ำ
เอา
เอาน้ำเสีย
มักน้ำ
เบิ่งเด้อพี่น้อง
มักน้ำตัวหมอนี่นะ
เอาน้ำหลายๆ
มันอืด
เอาละเอาหลายๆมัน
เอาตัวนั้นนี่ล่ะ
เหี่ยวที่ตัว
เอาตัวนั้นนี่ล่ะเอาหลายหลายเอาตัวเป็นตัวที่มันเหนียวตัว
ที่อองวางไหนก็
เดี๋ยวเอาเจ้าเราคนเอาเจ้าเราคน
ให้กินก๋วยเตี๋ยวน้ำในเด้อตีบักม่วง
เอาตัว
เอานี่
อยู่
นั้นนี่ล่ะ
ใส่น้ำบ่
เอาใส่เลย
ว่าจะนอนบาดนี้
เอาใส่หลายๆ
เอ้าอย่านอนก็นอน
กินยาสุดไปไหม ใครว่ากินละ
เอาค้างไงมาก
แล้วว่าหอบมองเลย
เดี๋ยวปรุงก่อนมึงก็จะปรุงให้
ให้ปรุงค่อยๆย่างเด้อมันสิปิวใส่
อย่าย่างอย่าย่างแห้งโอ้ยนั่นขวมแล้ว
มันเฮียลูกอ่ะ
ย่างย่างดูย่างดู
มาช่วยแทนนี่
บุฟเฟ่ มึงฮู้จักบุฟเฟ่กินไส้บ่นี่ นี่ล่ะบุฟเฟ่กินไส้
โอ้ย
พ่อ
นั่นข่อยบ่จ้างหรอก
ยายนั่งพอดีก็เลยเอาลงนี่เลย
อ๋อ มันย่านพวกเจ้าเตียงถง เพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบประหยัดให้รวมรัดตัดตอนให้
จะไม่เฮ็ดแม่นกันเลย
รวมรัดตัดตอนให้ด้วย
แล้วก็เอานี่น้ำบะ
แล้วแต่ผู้ใดสิปรุง
ดีครับแค่นี้
โอ้คักปกโม่ปลูกเอง
ป้าเพื่อนเดี๋ยวอะไรเอาดอกเพชร
มันสุกบ่สุกอยู่
มันว่าท่านสุกปาดลงไปยัง
ป้าว่าเอา
แต่มัน
เนี่ยทุกๆนี่
ว่ากินตลาด
ไปเด้อจ้าไปกินแกงเส้นน้ำ
เอ้ยมันกินนั่นเนาะ
มันควรจ้อมมัน
อย่างนี้กิว
พวกกันด้วยน้ำแหลมมัน อย่างหนาก็
ว่าหวานหวาน
เมื่อเรานี่บ่มัน
กินน้ำมัน
ตักให้มันเอาน้ำแมง น้ำแมง
เอาไปเอ็มนะ
แล้วไม่เอาให้
โอ้พี่ออกเมื่อเรานี่นะสัน
เอาเนี่ยพริกดอก
เอ็มอะไรเอาบักแพ
นี่เนี่ยเอาเนี่ย
กันมันก็บ่หลาย
เอาแบบมือมีน้ำ
อ๋อ
เนี่ยเอาเองก็ได้
เอาเกินเกินนะ
หวานนี่ล่ะทุกด้วย
มาเด้อจ้าต้มเส้นเนี่ยต้มเส้น
หวาน
ต้มเส้นร้อน
มาพี่เจียดหาเจี๊ยบพี่เจียดหาเจี๊ยบ
เอาน้ำมันหลาย
เอาหลายๆสุดเห็นเบิดเด้อ เอาตอนไหนก็พอละอิ่มแซ่บแล้ว
ไปบ่
เนี่ยเอิญพ่อแม่พี่น้องมากินต้มเส้นได้แล้ว เอิญเพิ่นมากินต้มเส้นน้ำแม่
ๆของครึ่ง
เด้อกินต้มเส้นมาแล้ว
โอ้ยมักโลกหลายมันจะกินบ่หมดดอกเนาะมัน
เอาอันนี้ขึ้นมา
เอาไปปรุงเอาไปปรุงยักษ์จะก็ได้ยักไปปรุงเอา
ไก่ปรุงให้แม่
ใส่หน่อยใส่หลายปรุงเอา
ปรุงให้แม่
เที่ยมัน ไม่ตีนมันตีนไป
อาทุน เอาไก่น
มันก็จะเริ่มเลยว่าได้สุกว่าจะสุกอยู่
เออกระป๋องละ90เอาน้ำล้นบ่
แล้ว
ตักเลย
เอ็มเข้าใส่ไก่ก่อน
ไก่ก็หลายหลาย
ไก่ไก่
ขายหมดซื้อๆเลยครับมาขายหมดนี่จังวะนี่
หน้าปรุงเอา
โลละร้อย
ไปนั่ง
โลละร้อยโลละ90
เอาน้อยๆมันไปนั่งขุนไก่
มันก็ไปเรามันอยากอยู่ลงไปเขาไป
เดี๋ยวเอาตอนเขาปลาไว้ก่อน
เอาไก่
ยาย
ว่ากินต้มเขาได้บางอย่างมา
มันหนาว
น้ำบางอย่างอ่อนๆเลย
ต้องกินอาหารเรากินต้มเค็ม
กินเขาว่าผมโลไหม
แดดได้มื้อนี่8 องศาเด้นี่ ข้าวขึ้น เลขตัวเดียวเนาะ
มาเลย
แค่11 12นี่ก็ว่ามัน
ที่จะกินเบิด
กระดูกไก่เนาะกัน
เรียนรถ
อันนี้ยาย
เด้อ
จะตักหลายเด้อ
เผื่อบักใหญ่นึง กินเบิดได้กินเบิดได้บ่เหลือได้
เบิดเดียวมื้อ
ใส่บักพริกผง ป่นพริกผง
เอาอีกตัว นี่เด้อติ ไก่เอ้ยไก่หลายเด้อพี่น้อง ไอเอ็มไปกินไปกิน
ไก่ เอาไก่น้ำ
เอาตังมาไว้ลูกเอาตังมา
พ่อเขาไปทางคุณ ไปเบิ่งทาง
เอามาเร็ว
เรียกสู้กินนึงสิแลนหนี
ไปเบิ่ง
ครับไปครับไปมันโอนหอบ่ได้เอาขึ้นไปเอาลงไปร่ำ
ตกใจเลย
เสียเสีย
เห็นมองดกตก
ลายอยู่นี่แม่ มัดถังมันมัดถัง
กินหน่วยใหญ่ให้บ่น้อตอนนั้นมันดกหลาย
แต่ก็เรียกของมันก็ดี
แซ่บบ่
อย่าเรียกใส่แล้วเข้มเด้
อ๋อ
ฮ้อน
ไงเลยบ่
เขาซื้อมาให้ว่าซั่น
เดี๋ยวใส่หลายพ่อพ่อ
ถ้าหมักใหญ่เลยมักเป็ดเลยพี่ผม
พูดน้ำย่ายมันบักพริกผง
ไปหลายไปไม่ถึงกิน
มันบ่ถนัดยามเพราะมันบาย
ยกไปเอ็มเอ็มยกไปกินแม่
เดี๋ยวเครื่องฟาดให้ก่อน
แซ่บบ่พ่อ
โอ้แซ่บครับพี่น้องได้บัด
ป้าบอกเอ็มมัน
มา เอาช่วยฮ้อน
ต้องนี่ล่ะเปิดไว้ ตั้งแต่มือต้มเส้นแต่มือล่างใส่หมู
เปลี่ยนฮ้อน
นั่งลงเร็วล่ะนั่งลงกินนะ
โอ้คัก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 นั่งเอาซะแล้วเอานั่งลงไหมลูกเอานั่งลงนั่งลง พี่นั่งลงโอ้ยหมาเข้ามาแล้วโอ้ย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 หมากับพ่อหมาบัดนี้โอ้
มาไปทั้งนั้นเรื่องเพื่อนเพื่อน
ตีมันออกไปแม่
มือมันเนี่ยแม่
เอาหมกกล้วยเอาตัดปีกล้วยมา
โอ้ยนั่งกับอะไรไกลเด้ไกลไกลออกไปแม่ หงึด ไก่พี่น้องหงึดมันหลายพุ่น
ไปไงแม่หนี
ถุงมือก็มีอยู่มันนั่นเลยมันหันใส่ยากยาก
มาได้พี่น้องกินต้มเส้น
ต้นบ่สะอาดมัน
ต้มเส้นเด้อค่ะเด้อ
ถุงมัน
แซ่บ
ไปนั่งกินดีๆนั่นที่ปวดขา
น้องแผล
เนี่ยนั่งในสัตว์
ไปสิมาอีก มาไปท
มันมาแล้วมันถือตี
ำมาที่กินน้ำกันบัว
แม่ทอง
เอ็ม
ไปเบิ่งทาง
สดคำใหญ่ๆปรุงกันได้จ้ะ
ที่ได้นับมันเรียกถุงมัน
อันนี้บ่
หัวก็พอเลยบ่ได้จ้า
นับถุงใหม่ถุงมันลอยได้
พริกป่น เบิดล่ะ
มันเอาแต่กิโล
3,600 3,600กับกล่องดินนั่นนี่600กำลังละ600
นั่นละ600
นั่น
นี่ละ600
เดี๋ยวจะกองละบุ
1,200 1,200 1,800ครับกล่อง1,800
ข่อยบ่ได้นับแล้ว
ครับ3,600
ใส่อันนับไว้นั่นมันนับอยู่แต่ว่ามันบัดอันที่อันเอามาห่อมันมาเรียกคัดผงออกนี่
5,400จะทงเก่า ทงเก่า5,400บัดนี้ผมมาทงไม้ขั้นหมดกล่องนี่ก็คือ
อยู่แถวนี่ไปหอดหนทาง
6,000 หมื่น
มีแต่ของเฮาสิห่วย ของมีคนบ่มี
ที่นายให้สิเจอยาดีจังได้บ่นี่
สามรสแซ่บ
ของเจ้าของ
มาได้จ้าไม่กินต้มเส้น
เดี๋ยวผมให้ยายให้
ไก่กะลาย
น้ำส้มแม่ได้ใช่ไหม
ใส่เฮ็ดหยัง
อย่าคิดวางสั่นของเขาเกิดมา
เอา
บ่แย่
ได้อะไร
ปีกายเนี่ยปีไหนก็ว่าคนรักปีกายนี่ปีก้อน
รักทุกปีนะประกาศทุกปี จับอะไรข้างนั้นก็เขา
ละ ไปเบิ่งแม่เห็นแม่ในโทรศัพท์ปะ เอ็ม ยางไปเบิ่งโทรศัพท์เห็นหน้าแม่บ่ยางไปเบิ่งให้แม่ได้ไป
ลองดูพี่บอลหนาคนบ่
ไปเบิ่งให้แม่แม่มีหน้าแม่บ่
หัวมันยังมาเห็นหุงซะละบาด
ไปเบาหวาน
วันนี้มันหนาวเลยต้มเส้นกินจ้า
โอ้
ปากจะแตกเลยเห็นบ่
คนหลัก
นี่บ่
จะไป
ตัวกับส่วนเรามองงานให้หักเบิดซะนะ
ต้มเส้นฮ้อนๆกินอยู่สวนไก่กะลาย
ก็บ่ตะเกียบละ
ถึงแล้วไง
เออมันมีเสื้อว่าแม่เนาะ
เอาทั้งแนวบาดนี้เบิ่งไปเบิ่งมา
เสาร์ยังขึ้นห้อง
ร้องก็บ่ถึงไว้
เอาสาม
เอาปล่อยไว้นี่แล้ว
มารักษาสมม่วง
มันแรง มันเขาใจมัน
มารักษาสมบักม่วงหลายคน
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้น่ะ
เตรียมเทียบอยู่ ไม่ไปขอแม่จับมาสองตัว
อ๋อ
มีเจ้แมวแม่
เอา
แม่แม่เก่าบอกว่า
เอาไปเลี้ยงเอามันไปอันไล่หนูขึ้นน่ะ
โอ้แซ่บอยู่เว้ย
สวัสดีครับ
เมื่อยจ้ะ
ต้มเส้นมันหนาวแหม8 องศาอุดรธานี หนาวหนาวพี่น้องปากจะแตกแล้วเนี่ย
ไปน้ำมวย
ห่าวไปเบิดนาเราเนี่ย
มันบ่กินบ่
มาเด้อ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศอยากกินต้มเส้นแบบบ้านๆเฮาบ่เนี่ย
เฮ้ยบ่มันลอยเชิง
โซ่โซ่แมว
เฮ้ยแมวเถอะมันหาเรื่องขึ้นมา
แมวเถิกมันแมวสีดำแม่ผมเห็นแล้ว
เองมันดอก
ใบของมันเนี่ยว่าธรรมชาติ
แมวเอิ้น
ที่มีลูกอีกแล้ว
เอาตรงเต้งมาเอาอีกนะ
เหมือนเข้ม
ตอนนี้ได้บ่รู้บ่ได้
จ้านอีละไล่เนี่ยนะพวกนั้นโอ้สุดยอดได้ภาพกับตาสองเดียวแล้ว โอ้ยนก เดี๋ยวนึงมันกัดนกที่ราบ เดี๋ยวสองมันกัดนกเยี่ยม
ก็สิยองยองยองไปก็
เก่งมั้ง
ได้คันปัจจุบัน
ยางลงมาเห็นเตือน นกพิราบยางอ้อยอ้อยย่นเดิน ตัวเหี้ยมเกี่ยว เงาทีนี้ก็ได้โดดจ้องจ้องมา ได้เบิ้งมันแบบว่า เรียนเลย ปั๊บมานกเป็นหาจอดย่างกินเทเนาะ
ทำหมาสิสอบหากินเนี่ย
นกกระจอบจอบเบิ้ง
เบิ่งอันไก่กินกินยาอยู่พุ่นเนาะหมาก็ยอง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 มาก็มานั่งซะกันได้หมา
มันว่าจะได้รู้
บ้านนี้เล่นไปเลยคาบแล้วก็คาบเล่นไปเลย
ขาบ เนี่ย นี่มีเทคนิคของมัน
หมาเขาบอกที่ผิด
ย่างยองยองยองไปหมอปั๊บเบิ้ง เบิ้งคาที่นก
แม่มึงว่า
มันลักษณะของมันแบบนี้มันก็สีแดงเริ่มแดงมันก็เนี่ยโอ้โห
ไม่ไหนมันตึงก็
อะไรมันเป็น
เอิ้น
เขียวๆ
ยองยอง
เนี่ย
เห็นบ้าน
ไก่กิน
เด็กรัดในรัดนี้เราพูดได้เลย ยังเอาไหม นกพิราบข้าไปย่างหากินจอดเป็นที่เงี้ยเสียอยู่ จะไปว่างสวนแล้วเนาะ
มันสิแตก
โดดเศร้าปั๊บ
แสบเบิดเลย ทั้งกินที่ทั้งแสบ อ้าว แสบคือเด็กหน่อย
เอาปักลึกแรงงั้นเอง
ใส่ดอกแล้ว
ได้
เอาพริกแห้งไหม
บัว ปักลึกแรง
ใส่ไม่ได้หรอก
เผ็ด
มึงจะตามหาวมึงจะตามหาว
อันนี้ก็เผ็ดด้วย
ที่เผ็ด
ตามหาว
ป้าหนักเลย
เฮ้ยเจ้าของปกติเฮ็ดจังซี่ล่ะคือ
ขายที่ขายที่นึงเห็นไหม
เออ เดี๋ยว
ที่มันขายกลักเดียวนี่
ก็สิมุนเอาก็
มันนั่นนี่ออกเบิดเลย
อืม
เพื่อนนั่นเอาอัน
เขาจะมาขายน้ำยายจันนี่นะ
เจ้าเบิ้ลสวนมันเดี๋ยวนี้ต้นผักกระเดา ตัดมองออกเลย
ผมว่า
ปลูกกระเดา
ขายไปเอาว่าฝากได้จะขายเลย ไม่ได้เลยก็เอา
ยังก็ต้องทำอีกแบบนี้
เบิ่งดู
กินแข่งกันเรื่องแซ่บ
ที่เฮียนพันตัว ห้องมันก็ ไม่ค่อยเสียพันจะเสียไปดิเงินพัน
ลดลงอ่ะเหลือ400
ค่อยลดลงลดลงแล้วก็ไม่ค่อยลง
เมื่อกี้1,600 1,600 2 เดือนก็ใส่ฟรีอยู่ 1,600ก็ได้ใส่ฟรีอยู่3 เดือนบ่1,600 1,600 1,300 1,200 1,100แล้วก็พันแล้วก็900แล้วก็600 600แล้วก็มา400เดือนเนี่ยบางหัน
แข่งไรน้ำ
ไปเด้อเผ็ดพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเผ็ด
มาแข่งกันมาขายแล้ว
ผักหอมป้อมผักบุ้ง นี่ ผักกะน้า
กินกัน
นี่เป็นผักลงไว้
อะไรมากมาก
ผักลงไว้เลย
ไป
โลกิโล
ปิดประตูไว้ปิดประตูไว้
คนกับพี่จอน
ยังแม่บอกว่าอย่าห้องน้องคืน
เมื่อ
อาเจ็ดเดี๋ยวนี้มันไข่เนาะ
แก้วกาแฟมาถึงไหม
สิ่งเท่าไหร่
เอามาไหม
สอง
ไม่ไหม
สองปอบพอดีเนาะ ปอเดียวพอดี
ฮะ
มันเศร้า ใจหน่อยโอ้ยมวนกูพี่น้อง
ไปน้ำกาไปเลย
แซ่บว่ายาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อยมาก
แกงสินเด้อต้มสินเด้อ
น้ำตาลซ้ำ
มันอืดไปนะ เส้นลายกว่าตอนพี่น้อง จะแซ่บบ่ ไปแล้วเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อจ้า